สวัสดีเหล่าทหารรับจ้างทุกคน ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางในเส้นทางนี้มาด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้น หรือจะเป็น pro player ที่ครองสมรภูมิ ทุกความพยายาม ทุกความสำเร็จ และแม้แต่ความพ่ายแพ้ ได้สร้างคุณให้เป็นทหารรับจ้างที่แกร่งขึ้นในทุกวัน ปีนี้แกเคยโดนซุ่มยิงไหม เคยหลงทางในแผนที่ใหม่จนเกือบถอดใจหรือเปล่า หรือแกเคยพลิกสถานการณ์จากจุดที่ไม่มีอะไรเลย กลายเป็นคนสุดท้ายที่ยืนหยัดแบบออกอิ่มๆหรือเปล่า ถ้าคำตอบคือใช่ บอกเลยว่าคุณคือทหารรับจ้างตัวจริง และในโอกาสส่งท้ายปีเก่า สองพันยี่สิบสี่ นี้ โฟลขออวยพรให้ปี สองพันยี่สิบห้า ของพวกแก เต็มไปด้วยความสำเร็จในทุกแมตช์ที่ลงเล่น ขอให้กระสุนไม่ขาดแคลน ขอให้เปิดเซฟได้ของแดงทุกครั้ง ขอให้ออกอิ่มๆแบบไม่มีใครดักยิง และที่สำคัญ ขอให้ทุกคนมีความสุข สนุกกับการเล่นเกม และพัฒนาทักษะของตัวเองไปอีกระดับ เพราะใน Arena Breakout ทุกวันคือโอกาสใหม่ที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น สุดท้ายนี้จำไว้ว่าคุณไม่เคยสู้เพียงลำพัง เพราะว่ามีโฟเป็นกำลังใจใน Discord และก็มีแจ็คสันคอยไปไล่ยิงพวกแกเสมอ Happy New Year สองพันยี่สิบห้า ขอให้ทุกคนสนุกกับซีซั่นเจ็ด และพบกันใหม่ในสมรภูมิหน้า ด้วยใจที่พร้อมชน และบอสที่แข็งแกร่ง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันปีหน้า ทหารรับจ้างที่รักทุกคน